อ่ะบอกว่าข้อมูลชุดหนึ่ง x bar เป็น20มัธยฐานเป็น25 mo เป็น30ข้อนี้บอกว่าอะไรเบ้ซ้ายเบ้ขวา บอกได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ เยอะสุดกี่คะแนน
ใช่ เยอะสุด30
คนเยอะสุดเป็น30ตรงกลางเป็น25 x bar เป็น20อันไหน
20
mo มันจะไปปูดตรงนั้น
MO คือ30
เบ้อะไร
ฮะ
เบ้อะไร
เบ้
ไม่พอย
เบ้
เบ้ซ้าย จบ ทันปะเนี่ย เอา ข้อมูลชุดนี้ ก็ไม่มีอะไรเอาก็ไล่เลยเอาเลี้ยงกี่ตัววันนี้1 1 2มี1 2 3ตัว3มี1 2 3ตัว4มี1 2ตัว5มี1 2 3ตัว6 6 6 6 6 6มี1 7 1 8 1 9 1ออก9มี2อ๋อ3มี4ตัว3เพิ่มอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ตัวแรกก่อนเลย กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 10 11 14 15 16 17 18 19 x bar me mo ขอ mo ก่อน mo เท่ากับ
MO คือตัวที่เยอะที่สุด MO เท่ากับ3อ่ะ
3 me ตัวกลางตัวไหนมันมี19ตัว เป็นตัวที่
10ตัวที่19ตัวที่9
เฮ้ยมันมี19ตัวตำแหน่งตัวกลางเป็น
ตัวที่ 10
n บวก1ส่วน2จำได้เปล่า มี19บวก1ส่วน2คือตัวที่10 1 2 3 4 5 6 9 10คือ4สุดท้ายหา x bar เอารวมมี19ตัวใช่ป่ะ อันนี้รวมได้20รวมได้30รวมได้40 50 60 70 79ถูกไหม ครบป่ะ ไม่ครบขาด3มีตัวหนึ่งได้82 x bar เท่ากับ82ส่วน19เท่าไหร่เนี่ย ลองรวมใหม่ดิ2 8 3 4 12บวก8บวก15บวก13บวก18บวก8เป็น26อันนี้ได้20 28 28บวก28เป็น56บวก22 8โอเค ข้อใดถูกต้อง โค้งปกติป่ะเนี่ย โค้งปกติป่ะ ถ้าโค้งปกติต้องเป็นไง โค้งปกติ x bar ต้องเท่ากับ me เท่ากับ mo ถูกป่ะ แต่ข้อนี้แม่งไม่เท่ากันแล้ว me เป็น4อันนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย19คูณอะไรได้82
สิบเก้า
ประมาณ 19คูณ 5มันได้80ได้5กว่าได้5กว่า
สาม
แปลว่า3อยู่นี่4อยู่นี่5กว่าอยู่นี่แหลมสุดเป็น M O แปลว่ากราฟนี้เป็นกราฟเบ้
เก้ขวา
ขวา MO ฐานนิยมเท่ากับ3ถูกป่ะ เป๊ะ ดูออกไหมเนี่ยกราฟเบ้ซ้ายเบ้ขวาแจกแจงปกติเป็นไงดูออกยัง
ออกออก
block plot มา ข้อใดสรุปถูกต้อง คะแนนสอบวิเฉลี่ยวิชา คณิตศาสตร์ของนักเรียนชายสูงกว่านักเรียนหญิง